เหลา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 มี like you do เหลาเหลาเหลา ก็พี่เต้ขอไง เหลามี like you do เหลาเหลาเหลา you do ว่าไงพี่ โอ้ย เลือกแบบไม่ใช่เหล็กดีที่สุดอ๋องั้นซื้อแบบพลาสติกดีไหม ตกใจเมื่อกี้นึกว่าพี่คีรอสตกไปตัวแค่ตัวหนึ่งอ๋อไม่ใช่พี่อาร์อยู่แล้ว
กลับบีเลย บีกับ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  กับบีกับบี
กระบีกระบี
กับบีกับบีกลางตัวนึงกลางตัวนึง
เหมือนเหมือนคับบี้ไหม เอ้ยยิง เออ ดีลิงสวย อยู่อยู่อยู่ พี่แฟด ให้ไหม
One enemy remaining.
เอาไม่ทันละ
Flawless.
เชแค่จอห์นโอเว่น มีแต่คนมาบูลลี่มาบูบี้ ต้องเออแต่คิวบอยไม่แน่นะคิวบอยอาจจะชนะพี่ก็ได้
One enemy remaining. Spike down A.
ไหว
Spike spotted A were not good enough.
ซื้อปืนมาทำไมนี่ จะดัน ดันเอาบี ปืนเบา
จะบิดเป็นคำขอโทษแต่ลืมไปไม่มีตังค์ เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
โห
พี่แค่แบบ
สามตัวเท่าที่รู้เข้าไปแล้วด้วย สี่ตัว
วางแล้วด้วย
Spike planted.
Enemy spotted B.
Last player standing.
อ๋อ ตัดปืนแล้วกัน พี่ชิม เรียนลิ แมวไม่อยากเลี้ยงแมวอ่ะแพ้ขนแมวอ่ะ
One enemy remaining.
สวย
Oh, sorry, pretty boy.
อุ้ยน้องปอน
ใช่ป่ะเจอกูเจอแพทป่ะ เอ้ยระวังไอช็อตว่ะ เฮ้ย
มีตัวนึงจะไปดูมิดให้เลย
น่าจะบีแล้วหลังนั้นอ่ะ
สโมกบี โอ้ B site แล้วตัวหนึ่ง B สองตัว B สองตัว
มันไม่ได้ยินเสียง
Spike planted. Last player standing.
หัวจะปวดเฮ้ยเจอช็อตตะกี้หัวจะปวดไปหมด
Joke's over! You're dead!
Spike down B. One enemy remaining. Flawless.
มันเดินมันเดินแบบไร้ชีวิตมากนะฟินิกฟินิกแบบมันจะเดินอย่างเดียว แรงทั้งว่ามันก็ต้องมีแดงบ้างปะวะ คือจะให้เขียวตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ไม่งั้นจินไปเรเดียนานแล้ว
Shadows traveling. Gone. Silence.
One enemy remaining. Flawless.
ได้อย่างเสียอย่าง อืม ก็จริงแหละ
Cover going out.
โอ้ ไม่ได้ อีกสองตัวก็ไม่ได
One enemy remaining.
้
Spike down mid.
ไม่อยู่มุมนี้
สองตัวเลยอ่ะ อยู่กลาง เออ
Joke's over! You're dead! Watch them run.
Spike planted.
น่าจะ
Follow ใหม่ด้วยนะคะ
เอียนติ
Stealing sight. No more meddling.
One enemy remaining.
โอ้ข้างบนเลน สวย เอาหน่อยเถอะพี่ไม่ค่อยได้ใช้
ปั่นเลยไปไม่ทัน
เอาเถอะ
พี่แฟดก็ได้รอรอ
เออเออเออมันติดแท็บอ่ะ พี่ไม่
เยอะ
อีกอีกสองตัวสอง top mid
One enemy remaining.
ไปโซคิงเดอะคัต
เอ้ยเก่งอยู่แล้วเนี่ย
Get out of my way.
โอ้โหตาที่เอาเกิน
โมโหว่ะดิ
พี่เจน
แม่ง ฮะ
พุ่งๆเลยพี่
เอ้ย มัน top mid สองตัว
ยิงก็ออกวะ
Here.
มันแดนเลย
เดทไปเอามันไงตรงเนี้ย
ต้อง
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
smoke อะต้อง smoke เว้ย
Shadows traveling.
Placing sentry. Enemy spotted A.
คนหนึ่งพี่ไล่ได้
ไซส์ระบาดนี้
under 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 ขวา
Is not
under ขวา
Opponent killed. Blocking sight.
ขึ้นมา
Reloading. Reloading. Placing alarm bot.
แฟง
หน้าไม่ไหวนะ
โอ้โหมันแดดอ่ะ
One enemy remaining.
แท็กตามไม่ทัน
Still just human.
มันฉีกเป้ากูเกินอ่ะ
Going out.
โอเมนใจเกเร
โอเมนโอเมนมีน
พี่เจน
หึอะไรนะ
ต้อมอ่ะแป้นต้อมอ่ะ
I need this. Thank you.
ครับ
Snuff them out.
เอ้า
หาปืนไม่เจอเฮ้ยฮะอะไรของมันอ่ะ
มีต้นหนึ่งอ่ะ
อัพ smoke คนนึง
ไม่ได้เล่น
Cover going out.
ไม่ได้โดน
แดดป้อมกู
มันแค่ติดป้อม
ไม่ได้ไซส์
เฮ้ยไอ้ไซไซไซกล่อง
ขวา
Spike down A.
งงไปหมดแล้ว
Joke's over.
Last
เอ้าแฟงพอดีเลยอ่ะ
โดนหัวด้วยยกโอเวอร์เดฟ
โอ้โห มันยิง มันสแปม มันสแปม
โซหมดแล้ว
แดดป้อมผมอ่ะ
มันสแปมยิงไปก่อนเลยละกัน
The strain.
Can someone get this?
Block it out, Omen.
แต่วันนี้มันเลน่าแพท
ใกล้ได้หรือยังเอาเฮ้ย
ก็ยากไม่เอา
โกเรเดียนครับพี่สาว โอ้เรเดียนไม่ไหวอ่ะเด
ยังโหม่งป้อมอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวมันคิดว่าเราจะทำฮะ
พี่เจนเอาแฟนทอมเอ้ยเวนดอลเดี๋ยว
อ๋อแฟดอันเดอร์
I thank you.
ไม่ดันด้วยนะ
Claw through them.
ไอเจ็ดคำวิดมี
อืม
Blinding.
ถามจริง
Shadows traveling.
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วไซเฟอร์มาเล่น
Shadows traveling.
ไซเฟอร์
Reloading.
กูน้ำแข็งเฟล
มันตัดตัดได้
เก็บน็อกเลยแล้วกันน้ำแข็งเฟลอย่างชอบเลยมาไปเคลียร์ไฟได้กันก่อนโค้ชโอ้โอ้
One enemy remaining.
อ้าว
วายมีเหรอ
ซีทีปะคามอน
เห็นต้นโอกาส
แฟรงค์ ไม่ ข้างนั้น
อ่ะ
ไม่เจนนั่นแหละนะพี่
<laughs> เอาดิ
Attackers win.
เอาดิเปิดประตูเอาเลยอ่ะ
ประตูไป
มีมารยาทเป็นคนเป็นคนมีมารยาท
ตัวตัวรับแขก
เปิดประตูรับแขกกันเลยละกัน
ผมสามารถไปพักได้
ใส่มายี่สิบห้าตัวเลยครับ
ไม่ได้
น้องๆ
ได้ดิ